สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ นักศึกษาที่กำลังเรียนในสาขาการบัญชี เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับว่าเมื่อเราเรียนจบไปแล้วนั้น เราจะเลือกประกอบอาชีพอะไรนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางสำหรับการเลือกประกอบอาชีพมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นงานวิจัยของคุณธำรงทองวิเศษนะครับ นักศึกษาในระดับชั้นปริญญาโท ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เขาได้จัดทำงานวิจัยในปี สองห้าสี่แปด เรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกอาชีพของนิสิตนักศึกษาสาขาการบัญชีนะครับ โดยได้ส่งจดหมายไปสอบถามนักศึกษาในระดับชั้นปีที่สามและปีที่สี่ ซึ่งกำลังจะเรียนจบเนี่ยนะครับ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าเขามีแนวทางในการเลือกประกอบอาชีพในฐานะที่เขาเนี่ยเรียนสาขาการบัญชีกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็ได้คำตอบว่าเขาให้ความสำคัญต่อปัจจัยในการเลือกอาชีพดังนี้นะครับ ปัจจัยที่มีอิทธิพลสูงสุดเลยนะครับ ก็คือความก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับ ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คำว่าความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ก็หมายถึงว่าเลือกอาชีพที่จะทำให้เขามีความรู้มีประสบการณ์ในการทำงานนั่นเองนะครับ โดยเขายังไม่ได้มองที่ผลประโยชน์ว่าจะได้มากเพียงใด แต่มองที่ความรู้จากการทำงานเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ รองลงมาก็คือผลตอบแทน คำว่าผลตอบแทนนั้นก็หมายถึงเงินเดือนโบนัสสวัสดิการต่างๆนะครับ เป็นอันดับรองลงมาจากความก้าวหน้า จากคำตอบตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เราทราบว่า นักศึกษากลุ่มดังกล่าวนั้นให้ความสำคัญต่อความรู้ประสบการณ์ในการทำงานมากกว่าผลตอบแทนนั่นเองนะครับ ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เวลาที่เราเนี่ยเรียนจบแล้ว เรายังทำงานไม่เก่ง ประสบการณ์ยังไม่มีนะครับ เราควรเลือกอาชีพที่ให้ความรู้และประสบการณ์กับเราก่อน เมื่อเรามีความรู้ประสบการณ์แล้ว เราค่อยเปลี่ยนสายงาน อัพตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือไปเป็นเจ้าของกิจการเลยก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผลตอบแทนที่มากขึ้นในระยะยาวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาที่เราเรียนจบและเรามองที่ผลตอบแทนเป็นอันดับที่หนึ่งเนี่ย เราอาจจะไปทำงานในงานที่ซ้ำซากจำเจ น่าเบื่อ ไม่ได้พัฒนาความรู้ประสบการณ์ให้กับเรามากนัก การที่เราจะเปลี่ยนงานไปทำงานที่ตำแหน่งที่สูงกว่า หรือเงินเดือนที่สูงกว่านั้นก็อาจจะยากลงไปนะครับ ดังนั้นนักศึกษาที่เรียนจบแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้ควรเลือกอาชีพที่มีประสบการณ์ความรู้เป็นอันดับต้นก่อนนะครับ ส่วนผลตอบแทนนั้นถ้าเรามีความรู้และประสบการณ์ ผลตอบแทนก็จะมากขึ้นตามที่เรามีความรู้และประสบการณ์นั่นเองนะครับสำหรับแหล่งข่าวสารนะครับ ในการที่เขาจะไปสมัครงานนั้นนะครับ ก็มักจะให้ความสำคัญกับบุคคลใกล้ชิดเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ บุคคล ใกล้ชิด ถึง สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บุคคลใกล้ชิดก็หมายถึงพ่อแม่พี่น้อง ญาติ มิตร เพื่อนฝูงนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ก็จะแนะนำกันมานะครับ รองลงมาคือการแนะนำในมหาวิทยาลัย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปกติแล้วมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ตอนที่ นักศึกษากำลังจะเรียนจบนั้นก็จะมีบริษัทต่างๆเข้ามาตั้งบูธนะครับ เพื่อรับสมัครงานนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ทำงานสูงขึ้นนะครับ กรณีที่เราเนี่ยไปสมัครงานในบูธที่เข้ามาตั้งในมหาวิทยาลัยของเรา โดยเฉพาะนักศึกษาจุฬาลงกรณ์และธรรมศาสตร์นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทำงานสูงนะครับ เพราะว่า สถาบันหรือบริษัทต่างๆนั้นก็มักจะให้ความสำคัญกับนักศึกษากลุ่มดังกล่าว เพราะว่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ สุดท้าย คือการเดิน เข้าไป สมัคร โดยตรง สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเป็นอันดับที่สามเลยนะครับ ผมเชื่อว่า นักศึกษากลุ่มดังกล่าวนั้นก็มักจะได้งานตั้งแต่บุคคลใกล้ชิดแนะนำไปแล้ว หรือไม่ก็แนะนำในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ การที่เขาจะเดินเข้าไปสมัครโดยตรงนั้นก็มีโอกาสน้อยมากนะครับ ซึ่ง จากประสบการณ์ที่ผมเคยสมัครงานมานะครับ ผมจบจากมหาวิทยาลัยเอกชน ผมก็มักจะไม่เคยเจอเลยคนที่จบจากจุฬาหรือธรรมศาสตร์ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานในระดับตอนที่ผมจบแค่ปริญญาตรีนั้นนะครับ เวลาผมไปสมัครงานหรือทำงานนะครับ ก็จะเจอแต่คนที่จบจากมหาวิทยาลัยเอกชน หรือไม่ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเท่านั้นเองนะครับ กลุ่มคนดังกล่าวที่เป็นกลุ่ม ประชากรตัวอย่างจากงานวิจัยชิ้นนี้ที่จบจุฬาธรรมศาสตร์นั้น ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ ว่าเขาจะไปสมัครงานเหมือนเหมือนกับผมนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราเนี่ยเรียนหนังสืออยู่นะครับ เราควรให้ความสำคัญกับ เอกสารตำราเรียนกับอาจารย์ และสุดท้ายอย่าลืมเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้องด้วยนะครับ การที่เรามีเพื่อนฝูงที่มาก มีมิตรภาพที่ดีนะครับ บุคคลดังกล่าวนั้นก็อาจจะเป็นช่องทางให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เงินเดือนที่เขาคาดหวังนะครับ เขาคาดหวังที่อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ถึง ห้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ มากกว่า สองหมื่น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่า เรทเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นั้นเขามีความต้องการมากที่สุดนะครับ เราดูกันนะครับว่าขนาดเขาจบจากมหาวิทยาลัยดังนั้นเขายังขอเงินเดือนอยู่แค่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เลยนะครับ ดังนั้นเรทตรงนี้นั้นอาจจะช่วยให้เรานั้นในการเอาไปใช้ในการขอเงินเดือนจากบริษัทที่เราไปสมัครงานได้นะครับ ขนาดเขาจบจากมหาวิทยาลัยดังๆเนี่ยเขายังขออยู่ในเรทนี้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยดังกล่าว หรืออาจจะไม่ได้รับเกียรตินิยมนั้น เงินเดือนของเราก็ไม่ควรจะเกินกว่าเรทนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราขอเงินเดือนเรทที่เกินกว่านี้นั้น เราอาจจะไม่ได้รับคัดเลือกเข้ามาสัมภาษณ์ในลำดับต่อไปนะครับ สำหรับการเลือกอาชีพนะครับของผู้ที่จบในสาขาการบัญชีนะครับ อาชีพที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ การทำงานด้านตรวจสอบบัญชี ถึง เจ็ดสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราลงมาก็คือทำงานในองค์กรธุรกิจ สิบสามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าเขาอยากไปทำงานด้านตรวจสอบบัญชีมากกว่าการไปเป็นพนักงานบัญชีนะครับ ตรงนี้คือเป็นพนักงานบัญชี อาจจะเป็นพนักงานบัญชีในธนาคาร โรงพยาบาล ห้างร้านบริษัทต่างๆนะครับ แค่เพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นอยากไปเป็นผู้สอบบัญชีนะครับ ต่อไปก็คือไปศึกษาต่อ อาจจะมีเงินทุนนะครับ หรืออยากจะทำงานในระดับที่สูงกว่าวุฒิปริญญาตรีก็เลยไปศึกษาต่อนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็คือการรับช่วงจากครอบครัว สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คือการรับช่วงจากครอบครัวนั้นอาจจะไม่ได้ไปทำงานทางด้านบัญชีก็ได้นะครับ แต่ไปดูธุรกิจของครอบครัวแทนนะครับ และอาชีพอื่นๆ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะไปเป็น แอร์โฮสเตส เป็นไกด์ เป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีความรู้อยู่มากมายนะครับ เราก็อาจจะไปทำอาชีพอื่นก็ได้ นี่คือลักษณะงานนะครับที่ผู้ที่จบบัญชีแล้วเขาจะเลือกทำงานกันนะครับ ก็คือส่วนมากแล้วต้องการเป็น ผู้สอบบัญชีนะครับ ก็เลยไปเลือกทำงานด้านสอบบัญชีกันก่อนในขั้นต้นหลังจากเรียนจบมานะครับ หลังจากที่เราทราบว่านะครับ นักศึกษาส่วนมากแล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องการไปทำงานทางด้านตรวจสอบบัญชี คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่านักศึกษากลุ่มดังกล่าวที่ต้องการทำงานทางด้านตรวจสอบบัญชีนั้น เขามีความคาดหวังอะไรจากการทำงานด้านตรวจสอบบัญชีกันนะครับ ก็พบว่านะครับเขามีความคาดหวังว่าการทำงานด้านตรวจสอบบัญชีแล้วจะสร้าง ความก้าวหน้า ให้กับเขานะครับถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเขาอยากเป็นผู้สอบบัญชีนั่นเองนะครับ เขาเลยไปทำงานด้านตรวจสอบบัญชีนะครับ รองลงมาก็คือ ต้องการ มีความรู้ ประสบการณ์ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องการมีความรู้และประสบการณ์นั้น ผมก็ว่ามันก็ไปสนับสนุนการเป็นผู้สอบบัญชีอีกนั่นแหละครับ นะครับ อันดับที่สามก็คือ ผลตอบแทน ที่น่าพอใจ เขามองว่าการทำงานด้านตรวจสอบบัญชีนั้นให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจถึง สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์จากคำตอบตรงนี้นะครับ ผมจะวิเคราะห์ว่าการที่เขาเลือกไปทำงานด้านตรวจสอบบัญชีนั้น เพราะว่าเขาต้องการไปเป็นผู้สอบบัญชี และการเป็นผู้สอบบัญชีนั้นให้ความก้าวหน้าให้ผลตอบแทนที่ดีกับเขาในอนาคตนะครับ เขาก็เลยเลือกที่จะไปทำงานทางด้านตรวจสอบบัญชีนั่นเองนะครับ สำหรับการคาดการณ์นะครับว่าหลังจากที่เขาไปทำงานด้านตรวจสอบบัญชีแล้วเนี่ยเขาจะอยู่กี่ปีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเขาคาดหวังว่าเขาจะทำงานด้านตรวจสอบบัญชีเนี่ยกี่ปีหลังจากเรียนจบไปทำงานนะครับ เปอร์เซ็นต์มากที่สุดเลยก็คือยังไม่ตัดสินใจ ถึง สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คำว่ายังไม่ตัดสินใจก็คือว่าถ้าบริษัทที่เขาทำงานด้านตรวจสอบนั้นเขามีความสุขเขาก็อาจจะอยู่ต่อ ถ้าไม่มีความสุขเขาก็ลาออกไปนะครับ รองลงมาคือ หนึ่งถึงสาม ปี ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ คำว่า หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยก็คือว่าคนที่ต้องการเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตนะครับ เขาจะต้องเก็บชั่วโมงการทำงานด้านตรวจสอบบัญชีนะครับ เท่ากับ สาม ปี และ สามพัน ชั่วโมง ต้องคู่กันเลยนะครับ เช่นถ้าเกิดทำงานครบ สาม ปี แต่ว่าในแต่ละวันที่ทำงานนั้นนะครับ ทำงานวันละ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นพอทำงานครบ สาม ปีเนี่ย เก็บชั่วโมงได้แค่เพียง หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมง ถือว่าไม่ได้นะครับ เพราะว่า สาม ปีครบ แต่ว่ายังไม่ถึง สามพัน ชั่วโมง ก็ต้องทำต่อไปให้ครบ สามพัน ชั่วโมงก่อนนะครับ ถึงจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตได้ หรือบางคนเนี่ยทำงานแค่ สอง ปี แต่ในแต่ละวันนั้นทำงานวันละ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นพอครบ สอง ปีแล้วเนี่ยได้ครบ สามพัน ชั่วโมงแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน เพราะว่า สามพัน ชั่วโมงอยู่แต่ว่ายังไม่ครบ สาม ปีนะครับ ยังไงก็ตามก็ต้องอยู่ทำงานไปให้ครบ สาม ปีด้วยนะครับ นี่คือ เปอร์เซ็นต์นะครับที่บอกว่าเขาจะต้องทำงาน หนึ่งถึงสาม ปีเนี่ยถึง ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลที่ว่าคนที่อยากจะเป็นผู้สอบบัญชีนั้นก็ต้องทำงานตรวจสอบบัญชี ให้ครบ สาม ปีก่อนนะครับ ถึงจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตได้ นอกจากนี้เราคงจะต้องทราบกันนะครับว่าการที่เขาจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตได้นั้น ไม่ใช่แค่เพียงเก็บชั่วโมงการทำงานครบ สาม ปีเท่านั้น แต่เขาจะต้องสอบให้ได้ หก วิชาด้วยนะครับ เขาถึงจะเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตได้ การที่เขาจะไปสอบให้ครบ หก วิชานั้น เขาอาจจะทยอยสอบปีละวิชาก็ได้นะครับ หรือปีละ สาม วิชาหรือ สี่ วิชาก็ได้ก็แล้วแต่ที่เขามีความพร้อมนั่นเองครับ โดยการที่เขาจะสอบเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตไอ้หกวิชาดังกล่าวเนี่ยนะครับ เขาจะเริ่มสอบได้เมื่อเขาเนี่ยมีต้นสังกัดในการทำงานด้านตรวจสอบบัญชี เขาไม่ต้องรอจนเขาเนี่ยเก็บชั่วโมงครบนะครับ เมื่อเขาเริ่มไปทำงานก็ให้ต้นสังกัดของเขาเนี่ยเขียนเอกสารมายืนยันว่า เราเนี่ยทำงานอยู่ในบริษัทเขาจริงนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์สอบในวิชา หก วิชาดังกล่าวได้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสอบ หก วิชาดังกล่าวได้ก่อน สาม ปี เราก็จะต้องทำงานให้ครบ สาม ปีและ สามพัน ชั่วโมงก่อน ถึงจะมีสิทธิ์เป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตได้นะครับ ก็คือจะต้องสอบให้ผ่าน หก วิชาด้วย ไม่ใช่เก็บชั่วโมงครบ สาม ปี สามพัน ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ดังนั้นสัดส่วนนี้จึงมีเปอร์เซ็นต์ที่มากนะครับ เพราะคนส่วนมากมุ่งหวังที่จะเป็นผู้สอบบัญชีก็เลยทำงานอยู่ในช่วง สาม ปีมาก